สวัสดีปีใหม่ค่ะ
เย้
ที่มาทางนี้ที่มาทางนี้สนุกอีกแล้วพวกเราสนุกแต่ว่าแม่บ้านก็คือเก็บกวาดกันมันมากจริงๆนะคะทุกคนค่ะ สวัสดีปีใหม่สวัสดีปีมังกรทองวันที่2 มกราคม
แน่นอนว่ายังเจอเราสองคนเหมือนเดิมนะคุณผู้ชมเปิดมาปีใหม่ทั้งทีนะครับแต่เวลาเดิมเราไม่ย้ายนะบ่ายโมงเป็นต้นไปนะครับมีทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เลยกับ3ช่องทางนี้เหมือนเดิมนะครับ
ครับ
Facebook นะครับ com YouTube ครับ daradaily Official ทาง TikTok เช่นกันครับ daradaily Official นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะวันนี้บอกเลยว่ามีสกู๊ปเด็ดมากมายคุณผู้ชมได้ดูกัน
อ๋อ <laughs> นะที่เห็นอยู่ไม่ใช่หิมะไม่ใช่รังแคแต่ประการใดนะทุกคนค่ะแต่ว่าเป็นแบบว่าสายลุงนะคะซึ่งพี่ต้นทำหนูอีกแล้วใช่ไหมสีแดงเนี่ยใช่ไหมนะคะทุกคนค่ะ ก็เชื่อว่าเมื่อคืนนี้หลายๆคนน่าจะได้แบบฉลองกันอย่างแบบสนุกสนานปาร์ตี้หมูกระทะปาร์ตี้ชาบูรวมไปถึงบางคนค่ะอาจจะได้มีการนอนหลับพักผ่อนกันแบบเต็มที่กันเลยทีเดียวเพราะว่าวันนี้ค่ะบางคนก็ทำงานวันแรกเนาะแม่เนาะโดยเฉพาะพี่ๆที่ทำงานราชการค่ะทุกคนค่ะก็น่าจะเริ่มมาประจำการกันแล้วนะคะทุกคนค่ะหรือบางคนก็ยังหยุดอยู่ยาวๆลายาวไปเลยลาออกไปเลย
ลายาวไปเลย
<laughs> นะคะทุกคนเพื่อที่จะถือโอกาสนำกระชงกระเช้าใดๆนะจ๊ะไปส่งมอบให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ใดๆก็มี แม่เป็นไงบ้างไหนลองเมาส์มอยซิ
เมื่อคืนบอกเลยว่าสวดมนต์ข้ามปี วันที่ 31 ตอน
ส่วนอีกเหรอ สวด 2 คืนเหรอ
วันที่1ก็ตักบาตรกันไงตอนเช้าตักบาตรตอนเย็นก็มีแบบว่าปาร์ตี้เบาๆเพราะว่าวันนี้ทุกคนต้องมาทำงานแล้วไงเพราะว่าจะแบบว่าทุ่มตัวมากไม่ได้เพราะวันนี้จะทำงานไม่รอดถ้าใครทุ่มตัวนะแต่เรารอดเพราะว่าเรามาทำงานคุณผู้ชม แน่นอนพูดถึงนะครับปีมังกรทองนะครับเราก็มีเรื่องราวน่ารักนะครับของเหล่าซุปตาที่หลายคนแอบเชียร์อยากให้เป็นคู่จริงคุณผู้ชมวันนี้นะครับเราคัดมา5คู่บอกเลยแต่ละคู่เนี่ยทั้งน่ารักนะครับแล้วก็แฟนๆลุ้นหนักมากอยากรู้หรือยัง5คู่จิ้นที่กองเชียร์ลุ้นขยับอยากให้เป็นคู่จริงมีคู่ไหนกันบ้างไปรับชมกันพร้อมกันได้เลยครับ
เปิด 5 คู่จิ้นที่กองเชียร์ลุ้นขยับสถานะเป็นคู่จริง นอกจากลุ้นกันในละครแล้ว แฟนๆ ยังตามมาลุ้นในชีวิตจริง สำหรับเหล่าพระนางที่นอกจากเคมีเคใจจะดีแล้ว พวกเขาก็ยังมีโมเมนต์น่ารักน่ารักที่คอย support กันตลอดเวลา อย่าง 5 คู่จิ้นดาราที่หลายคนลุ้นอยากให้ขยับสถานะเป็นคู่จริงเริ่มกันที่คู่ของแอฟทักษอรกับนนกุลชานนท์ที่บอกเลยว่าทั้งคู่ต่างเป็นกำลังใจให้แก่กันและกัน โดยนนกุลคอยให้กำลังใจและเคียงข้างแอฟทักษอรหลังสูญเสียคุณพ่อ ก่อนที่ทั้งคู่จะออกมายอมรับว่าคุยคุยกันอยู่จริง แต่ยังไม่ถึงขั้นใช้สถานะแฟน แต่ถ้าได้ใช้คำว่าแฟนเมื่อไหร่ ก็ติดจรวดคำว่าภรรยาแน่นอน ต่อมาที่คู่ของปรางกัญญ์ณรัณกับโอบนิธิที่ต่างคนต่างโสด ทำให้แฟนๆจับจิ้น หลังทั้งคู่ต่างหอบดอกไม้ไปแสดงความยินดี และให้กำลังใจกันในวันเปิดตัวเป็นศิลปินและคอนเสิร์ต โดยทั้งคู่ก็ออกมายอมรับว่าหลังเป็นข่าวได้คุยกันมากขึ้น ซึ่งความสัมพันธ์ตอนนี้ก็ขอปล่อยไปตามธรรมชาติส่วนคู่ที่ 3 แจ็คกี้ชาเคลีน กับปออันนบ ถึงแม้ทั้งคู่จะออกมายืนยันว่าสถานะแค่พี่น้อง แต่ถูกแฟนๆเชียร์หนักมาก เพราะด้วยโมเมนต์วันเกิดที่ฝ่ายชาย หอบเค้กและของขวัญไปเซอร์ไพรส์ถึงหน้าบ้านแจ็คกี้ จนถูกแฟนๆลุ้นความสัมพันธ์ คู่ที่ 4 เบลล่ารานี และโป๊ปธนวัฒน์ อีกคู่จิ้นที่แฟนๆลุ้นมานานอยากให้เป็นคู่จริง เพราะต่างคนต่างโสดมานาน แถมเคมีในละครที่ทั้งคู่กลับมาเจอกันอีกครั้ง ก็ดูจะเข้ากันได้ดีจนทำแฟนๆเชียร์หนัก แต่งานนี้สาวเบลกลับบอกว่า ตอนนี้สถานะยังไม่มีอะไร กับพี่โป๊ปก็ยังสถานะเดิม ปิดท้ายด้วยคู่ของมิกทองระยากับเปรี้ยวทัศนียา ที่แฟนๆลุ้นให้เป็นคู่จริงนอกจอ หลังมีภาพหวานฝ่ายชายอวยพรวันเกิด แถมยังเอาของขวัญไปให้กันกลางงานอีเวนต์ แต่งานนี้ทางคู่ก็ตอบตรงกันว่า ตอนนี้สถานะยังแค่พี่น้อง แต่โอกาสพัฒนาคงต้องรอดูต่อไป
เป็นไงกันบ้างแฟนๆ คุณแอบเชียร์คู่ไหนกันบ้างนะครับ เริ่มจากคู่นี้เลย แอปแล้วก็นนกุลนะครับคู่นี้ก็น่ารักนะ
จ้ะ
โอบแล้วก็ปราง ยังมีอีกหนึ่งคู่นะครับ สาวแจ็คกี้ชาเคลีนกับหนุ่มปออันนบ คู่นี้ก็น่ารักเช่นกัน เบลล่าแล้วก็โป๊ปนะครับ ปิดท้ายนะครับ คู่บอกว่าแฟนๆลุ้นทางวิกหมอชิต มิกทองระยา แล้วก็สาวเปรี้ยวทัศนียาคุณผู้ชมโอ้แต่ละคู่นะ
จ้า
จะขยับเป็นคู่จริงหรือเปล่าต้องติดตามชมครับ
ครับผม
Okay.
นอกจากเรื่องคู่จิ้นที่หลายคนให้ความสนใจแล้วค่ะ ปีนี้เชื่อว่าแฟนๆก็สนใจในเรื่องของหนังด้วยเช่นเดียวกัน เพราะว่าอะไรปีที่แล้วค่ะ โอ้โห หนังไทยนี่100 ล้านมาด้วยนะแม่นะ เยอะแยะมากมายเลยละค่ะ ส่วนปีนี้หนังไทยก็มีแบบจุกๆเลย แต่จะมีเรื่องอะไรกันบ้างวันนี้ดาราเดลี่รวบรวมมาให้แล้วค่ะ ปักหมุดด่วน เปิดโผหนังฟอร์มยักษ์ปี 2567 จ่อคิวเข้าโรงภาพยนตร์แน่น นอกจากละครทางโทรทัศน์แล้ว ภาพยนตร์ที่ฉายในโรงหนังก็ยังคงเป็นอีกหนึ่งความบันเทิง ที่ประชาชนให้ความสนใจตลอดมา ซึ่งแต่ละเดือนแต่ละปี ค่ายหนังยักษ์ใหญ่ต่างก็ทยอยปล่อยผลงานคุณภาพเข้าฉาย ให้แฟนๆได้ติดตามไม่ว่าจะเป็นหนังต่างประเทศหรือหนังไทยก็ได้รับความสนใจไม่น้อยไปกว่ากัน วันนี้ดาราเดลี่จะพาทุกคนไปปักหมุดตั้งแจ้งเตือน พร้อมเปิดโผกันว่าในปี 2567 นี้จะมีภาพยนตร์ไทยเรื่องไหนจ่อคิวรอฉายบ้างไชน่าทาวชัชชา เจาะเวลาอั้งยี่ ภาพยนตร์เรื่องใหม่ล่าสุดของจตุรงค์มกจก พร้อมแท็กทีมเหล่านักแสดงนำ อเล็กธีรเดช มิ้นท์รันรวี หมาจุฑาวุฒิ แอลกมลวัน จิมชวนชื่น และนุ้ยเชิญยิ้ม พร้อมนำพาทุกคนท่องเวลาเฮฮา ไปกับโชคชะตาต้องคำสาปที่พาแต่จะสร้างเรื่องวุ่นและความรักสุดอลหม่าน The Snake Queen สาบอสรพิษ ภาพยนตร์แนว thriller แอคชั่นแฟนตาซี ที่ได้แรงบันดาลใจมาจากตำนานงูเกงกองจากประเทศกัมพูชา และตำนานพระเจ้ากรีกอย่างเมดูซ่ากำกับโดยลีทองคำที่เราจะได้เห็นการประชันฝีมือของนักแสดงชื่อดังมากมาย ไม่ว่าจะเป็นอนันดาเอเวอริงแฮม แพทริเซียกู๊ด กันอรรถพันธ์ กอล์ฟพิชยะ ธัญญาอาสยาม มิกซ์เพทาย ซึ่งคาดว่าจะได้ดูกันช่วงเดือนเมษายน ตาคลีเจเนซิส หนังไทยเรื่องใหม่แนวไซไฟของค่ายเนรมิตหนังฟิล์ม เพราะการทดลองที่ผิดพลาดในยุคสงครามเวียดนาม เปิดประตูสู่การผจญภัยที่ครอบคลุมเวลานับพันปี และมีความวิจิตรพิสดารที่ไปสุดขอบจินตนาการนำแสดงโดย พอลล่าเทเลอร์ ปีเตอร์คอปไดเลนดอล วอวนรัตน์ ณัชชาเจสสิก้า วางกำหนดเข้าฉาย 1 พฤษภาคม พี่นาคสี่สานต่อความเฮี้ยนเตรียมลุ้นกันใครจะเป็นผีพี่นาคคนต่อไป ไฟสตาร์จัดบวงสรวงภาพยนตร์กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมกับเหล่านักแสดงนำอาทิ เอมวิทวัฒน์ เจมส์ภูริพัฒน์ มีนพีรวิทย์ แปลนรัฐวิทย์ ตาอธิวัฒน์ นนท์อินทนนท์ เตรียมรับแรงกระแทกจากชะตากรรมที่ใครกันแน่เป็นคนก่อไว้ มันยังไม่จบไม่สิ้น เพียงแต่เป็นจุดเริ่มต้นของความอาฆาตคูณ 4หมู่บ้านโคกะโหลก หลังจากโดนแกงหม้อใหญ่ในรายการ The Shock จนคำว่าโคกะโหลก กลายเป็นไวรัลในโลกโซเชียลกันมาก่อนหน้านี้ ล่าสุดพจน์อานนท์ไม่รอช้า ผุดโปรเจกต์หนังหมู่บ้านโคกะโหลก ดึง ป๋องกพล และนิกกี้ณฉัตรรับบทนำ คอนเฟิร์มว่ามาแล้วมาจริง มาเร็ว พูดจริง สร้างจริง หาจริง รับประกันความออกทั่วประเทศเร็วๆนี้ในโรงภาพยนตร์ The Chinese Family อีกหนึ่งโปรเจกต์ที่น่าจับตา ภาพยนตร์เรื่องใหม่จากค่าย GDH พร้อมดึงทีมนักแสดงมากฝีมือมาร่วมเสริมทัพ นำโดย บิวกิ้นพุฒิพงศ์ ตู่ต้นตะวัน ไผ่พงศธร และแต้วอุสา กับเรื่องราวของครอบครัวของคนไทยเชื้อสายจีน และ Generation Gap ในครอบครัวยุคใหม่ มาให้ทุกคนได้สัมผัสในรูปแบบของภาพยนตร์ยูเรนัส 2324 ภาพยนตร์แนวไซไฟอวกาศฟอร์มยักษ์ ที่คว้าตัวสองสาวคู่จิ้นวายุริอย่าง ฟรีนสโรชา และเบกกี้รีเบคก้า มานั่งแท่นนักแสดงนำ ขอฉีกทุกขีดจำกัดของวงการภาพยนตร์ไทย ด้วยเนื้อเรื่องแบบ multiverse fantasy เป็นการเล่าเรื่องราวของโลกคู่ขนาน ที่มีระยะทางความห่างไกลหลายพันล้านกิโลเมตร จากใต้ลึกมหาสมุทรสู่ดาวยูเรนัส แฟนคลับไทยและต่างประเทศปักหมุดไว้ได้เลย The Marriage Working Title อีกหนึ่งโปรเจกต์ใหญ่จาก GDH นำแสดงโดยเจฟซาเตอร์และอิงฟ้าวราหะ ได้เปิดกล้องถ่ายทำอย่างเป็นทางการแล้ว ซึ่งเรื่องนี้เจฟเคยให้สัมภาษณ์ว่า พอได้เห็นตัวบทก็รู้สึกว่าท้าทายมาก ความน่าสนใจของตัวบท มีการพูดถึงประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับ LGBTQ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่เจฟพูดมาตลอด ตนเลยรู้สึกว่าก็ดีนะ ถ้าเราจะได้เป็นตัวแทนในการพูดถึงเรื่องนี้แทนคนที่เขาไม่สามารถพูดออกมาได้ ภาพยนตร์เรื่องนี้มีกำหนดเข้าฉายให้ได้ชมกันในปี 2567 ปะชดะ ภาพยนตร์ไทยแนวแอคชั่นคอมเมดี้ โดยบริษัท Land of Smile Film ร่วมด้วยบริษัทไผ่ร้อยก่อ กำกับโดยเบิ้ลปทุมราชและธีรเดช พร้อมดึงนักแสดงคนลูกทุ่งสายวาไรตี้ อย่างก้องห้วยไร่ เบิ้ลปทุมราช และนุกธนดล ได้เลิกเปิดกล้องต้นเดือนกรกฎาคม 2566 และตอนนี้ได้ปิดกล้องเป็นที่เรียบร้อยแล้ว รอติดตามความบู๊และความบันเทิงกันได้เลย 2567 นี้เข้าโรงภาพยนตร์แน่นอน The Interest ผ่อนรักนอกระบบ หนัง dark romance ที่นำแสดงโดยไบรท์วชิรวิชญ์และยายาอุรัสยา อำนวยการสร้างโดยภาพดีทวีสุข ภาพยนตร์เรื่องนี้รีเมคอย่างเป็นทางการจากภาพยนตร์เกาหลีใต้ เรื่อง Man in Love เรื่องราวเกี่ยวกับนักเลงทวงหนี้ที่หลงรักผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งเป็นลูกหนี้ที่ต้องดิ้นรนหาเงินมาดูแลพ่อของเธอที่ป่วย แฟนๆ เตรียมรอชมกันได้เลยในปี 2567 นอกจากนี้ยังมีหนังไทยอีกหลายเรื่องที่รอเจาะเข้าโรงภาพยนตร์ บอกเลยว่าใครที่เป็นคอหนังตัวจริงห้ามพลาด เป็นยังไงคะทุกคนค่ะจัดว่าเด็ดโดนทุกเรื่องน่าดูมากๆเลย คอหนังไม่ควรพลาดสักเรื่องเลยนะคะ ทุกคนค่ะจริงๆก็มีน้องๆหลายๆคนใช่ไหมแม่ที่มาเล่น
นะ
หนังน่าดูมากๆเลย ถือว่าเป็นโปรเจกต์ใหญ่เลยนะคะ มีทั้งเรื่อง The Chinese Family ใครที่เป็นแฟนคลับของน้องบิวกิน นะคะ น้องตูก็ติดตามกันได้เลย รวมไปถึง Uranus 2324 อันนี้ก็เป็นแบบไซไฟอวกาศกันไปเลยนะคะ
โอ
น้องฟรีนกับ้น้องเบกกี้นะคะ หรือว่าจะเป็น The Marriage ค่ะ ก็น้องเจฟใช่ไหมกับพี่อิงฟ้า ใครที่รอติดตามผลงานของทาง GDH นะคะ ก็รอกันได้เลยนะจ๊ะ หรือว่าเรื่องนี้
Okay.
comedy หน่อยไหมแม่ ใส่บงใส่บู
โอ้ เหมาะมาก
ปะชะดะ เรื่องนี้นะคะบอกเลยว่ามี 3 ตัวตึง <laughs> มีใครตึงกันบ้างที่เราเห็นกันไปแล้วนะคะ คุณก้องห้วยไร่นะคะ คุณเบิ้ลปทุมราชนะคะ แล้วก็น้องนุกธนดลคนโกนั่นเองนะจ๊ะ แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งเรื่องที่โหแฟนๆ ก็ตื่นตาตื่นใจมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะสำหรับ The Interest นะคะ ผ่อนรักนอกระบบ เป็นหนังแบบว่าเรียกว่าเป็น dark dark romance นะคะ คุณยายาอุรัสยากับคุณไบรท์วชิรวิทย์โอ้โห น่าดูทั้งนั้นเลย นี่พูดมาแบบแค่แบบเซิร์ฟๆนะทุกคน 5 เรื่องเท่านั้นโอ้แต่ว่ายังมีอีก
มากมาย
เป็น10เป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่น ดิฉันลงเสียงคอแตกมากค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะทุกคนค่ะ เพื่อแฟนๆชาวดาราเดลี่ดิฉันจัดให้ได้ค่ะ
Okay.
เรียกว่าวันนี้นะ ความสนุกแบบจัดเต็มนะครับสกู๊ปเด็ดสกู๊ปดารานะ บอกเลยว่าต้องดูรายการของเรานะครับหมดเวลาแล้วคุณผู้ชมอย่าลืมนะ
ครับ
ถึงจะเป็นต้นปีนะครับ แต่วงการบันเทิงก็ยังมีเรื่องราวดีๆนะครับ ดูรายการของเราเรื่องราวดีๆแน่นอนมีทุกวันนะคุณผู้ชมจันทร์ถึงอาทิตย์ไปเลย เวลาดีบ่ายโมงเป็นต้นไปนะครับ กับ 3 ช่องทางนี้ Facebook ครับได้คอม YouTube daradaily Official และทาง TikTok นะครับ daradaily Official นะ แล้วก็ติดตามได้นะครับ
จ้ะ
วงการบันเทิงที่เราอัปเดตมีหลายช่องทาง Instagram นะครับ Twitter
ครับผม ครับผม
Line
ครับ
และก็ เว็บไซต์ครับ ติดตามกันได้พิมพ์เลย ดาราเดลี่นะ พิมพ์ปุ๊บก็ขึ้นมาเลยกด Follow กดติดตาม แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับ
ครับผมโอเคค่ะ
Okay.
วันนี้ขอให้ทุกคนเริ่มต้นนะ การใช้ชีวิตใหม่ๆนะคะ ไปกับแรงบันดาลใจใหม่ๆนะ ใครที่ยังแบบเอ๊ะฉันคิดไม่ออกว่าฉันจะทำอะไรดี ลองคิดดูทบทวนตัวเองกันอีกสักนิดนึงนะคะทุกคนค่ะขอให้มีความสุขนะคะ สวัสดีปีใหม่อีกรอบจ้า
เย้สวัสดีปีใหม่นะครับ
บ๊ายบา ย ขยันฉีดอีกแล้วพวกเราก็
ก็อยากจะอวยพรปีใหม่นะครับผมปีใหม่แล้วก็อะไรที่มันไม่ดีนะครับ ก็ทิ้งกันไว้ในปีที่แล้วนะครับ ปีหน้าเนี่ยเอาใหม่สำหรับใครนะยังลืมคนเก่าไม่ได้ ก็ปีใหม่เนี่ยก็มีใหม่ได้แล้วนะจ๊ะใครนะครับถ้าชอบ drink หรือว่าชอบดื่มไปชอบไปผับอะไรอย่างเงี้ยขออย่างเดียวอย่าขับรถ เพราะว่าจริงๆอ่ะมันไม่ใช่แค่ตัวคุณนะที่เห็นแก่ตัว เพราะว่าคนที่ได้รับอุบัติเหตุไปด้วยอ่ะก็อยากให้ทุกคนระวังกันเรื่องนี้ด้วยนะครับ
เนื่องในโอกาสปีใหม่นะครับ ก็ขออวยพรชาวดาราเดลี่นะครับทุกๆคนใครที่จะเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ ขอให้ปีใหม่ปีนี้ที่จะมาถึงเนี่ยขอให้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกๆคนนะครับ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ
Happy New Year แฟนๆดาราเดลี่ทุกคนนะครับผมก็ปีใหม่นี้นะครับผมขอให้ทุกคนเที่ยวแบบด้วยความระมัดระวังแล้วก็ไปหาคนที่คนรักอย่างมีความสุขนะครับ
ครับก็ขอให้ทุกคน happy happy นะครับผมปีต่อไปนะครับไม่ว่าจะเจอสิ่งใดก็ตามนะครับขอให้มันเรียนรู้แล้วก็โตขึ้นไปนะฮะมองซะว่าสิ่งแย่ๆเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราโตขึ้น เป็นประสบการณ์ที่ทำให้เราไม่พลาดพลั้งอีกนะครับ
Happy New Year นะคะกับดาราเดลี่ค่ะ
ค่ะ ก็ขอให้ปีหน้านะคะดาราเดลี่ปังๆเลยค่ะ
ค่ะแล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ คิดอะไรก็สมหวังนะคะ
ครับก็ปีใหม่นี้แล้วก็ขอให้ทุกคนนะครับ enjoy กับการเที่ยวแต่ก็อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะครับผมทั้งสุขภาพทั้งร่างกายครับผมก็เต็มที่กับปีใหม่นี้สุขภาพแข็งแรงทุกคนนะครับ
สำหรับใครที่เมาอย่าขับรถเองนะครับ เพราะว่าคุณเมาแน่นอน
ให้ผมไปขับให้ไหมครับ
อย่าขับเองนะครับ เรียกคนมาขับให้นะครับแล้วก็กลับบ้านอย่างปลอดภัย เมาไม่ขับกลับแท็กซี่
ไม่มีวันไหนที่ผมไม่ happy เลย เพราะว่าชีวิตที่ผ่านมาผมมองว่ามันเป็นสิ่งที่ดีตลอด ก็ขอบคุณโอกาสดีๆ ที่เราได้เจอกัน แล้วก็ทุกๆคนด้วยที่ไม่ว่าจะเป็นแฟนๆที่เพิ่งเข้ามาใหม่ หรือว่าเป็นแฟนๆที่ยังอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ขอบคุณจริง ๆ แล้วก็คอย support กันไปนานๆครับ
ได้ทำอะไรใหม่ๆ ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ได้อยู่กับคนที่ มีประสบการณ์มากกว่าเรา แล้วก็เราได้เรียนรู้จากเขาเยอะมากๆครับรู้สึกว่าต้นปีอะตอนนี้รู้สึกโตขึ้นมากๆแบบมาก ๆเลย
ช่วงปีใหม่ก็ใครไปไหนมาไหนกลับบ้านพักผ่อนฉลองปีใหม่กับครอบครัวก็เดินทางปลอดภัยแคล้วคลาดจากอุบัติเหตุทุกอย่างนะครับ แล้วก็รักษาสุขภาพดูแลสุขภาพด้วยนะครับ